ว่าแต่รู้อย่างเดียวเด้ว่าบ่ได้เด้
ไปแล้วไป
ไปไปเอาพี่
เอาไป
ไปเลย เก็บข้าวให้ลูกหลานเลยแม่
เออเขาขอได้อยู่เขาให้ว่าแล้วว่างัน
บ่ให้แล้วจะบอกว่า
บ่ ท่านละร้อยเขารับผิดชอบเลย
บ่ว่า
คุณพี่น้องเขาเจ้าเลยเอารถไถมาดึงขึ้น
มันบ่ มันบ่น่าจะเกิดวันนี้มันแย่แล้วแหละมันบอก มันบ่น่าจะ รถเจ้าของก็ นี่ไม่เข้าว่าฝนตก
ผมขี่มาบ่ได้ผมขี่มา
บ่บ่
บุญบั้งไฟบ้านห้วยไร่ เจ้าเดี๋ยวเอารถไถไปแก้เอา <laughs> ฝนตกด้วยค่ะ เดี๋ยวเอารถไถไปแก้เอาด้วยค่ะ ตรงนะคะ ขึ้นไม่ได้ติดลม ไถไปแก้เอา อายุ